สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับเตือนภัยมาบอกกล่าวกันนั่นเองสำหรับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติก็ได้ออกอากาศเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำล้นอ่างดินถล่มบริเวณภาคเหนือกับภาคตะวันออกภาคใต้ให้อยู่ในช่วงวันที่ 30 ถึง 5 สิงหาคมนี้เกิดจากมรสุมประทะหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ฝนตกหนักถึงกับหนักมากในจังหวัดไหนบ้างมาเช็คกันด่วนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นจะไปเข้ารายละเอียดก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ออกประกาศฉบับที่ 7/2564 ณ วันที่ 30 กรกฎาคม 2564 เรื่องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากน้ำล้นตลิ่งและก็อ่างเก็บน้ำจากการติดตามสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยมีฝน เพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกและก็ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ 30 กรกฎาคมถึงวันที่ 5 สิงหาคม 64 นี้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประเมินสถานการณ์น้ำจากฝนคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนที่มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักเฝ้าระวังน้ำไหลหลากส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนและพื้นที่การเกษตรริมลำน้ำในช่วงวันที่ 30 กรกฎาคมถึง 5 สิงหาคม 2564 ก็มีพื้นที่ดังนี้นั่นเอง ก็คือ 1. เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากน่านกาญจนบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงากระบี่และก็ตรัง 2. เฝ้าระวังระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเสี่ยงน้ำล้นกระทบพื้นที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำ 2.1 ภาคตะวันออกอ่างเก็บน้ำทับลานจังหวัดปราจีนบุรีอ่างเก็บน้ำบ้านมะนาวอ่างเก็บน้ำด่านชุมพลอ่างเก็บน้ำห้วยแร้งและอ่างเก็บน้ำคลองสะพานหินจังหวัดตราดนั่นเอง 2.2 ภาคตะวันตกอ่างเก็บน้ำห้วยสงสัยจังหวัดเพชรบุรี 2.3 ภาคใต้อ่างเก็บน้ำคลองหาดส้มแป้นจังหวัดระนองอ่างเก็บน้ำคลองแห้งจังหวัดกระบี่ 3. เฝ้าระวังน้ำในลำน้ำที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นจนล้นตลิ่งและท่วมขังบริเวณที่ลุ่มต่ำ 3.1 ภาคเหนือบริเวณ บริเวณห้วยแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ลำน้ำว้าอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านแม่น้ำยมอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่น้ำเมยอำเภอแม่ระมาด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและลำน้ำแควน้อยอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก 3.2 ภาคตะวันออกบริเวณแม่น้ำปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีแม่น้ำบางประกงอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีคลองวังตโนดอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีคลองจันทบุรีอำเภอเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรีคลองชมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีแม่น้ำตราดอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด 3.3 ภาคใต้บริเวณคลองหลังสวนอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรคลองหาดส้มแป้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองและคลองตะกั่วป่าอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาในการนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโปรดดำเนินการดังต่อไปนี้ 1 ก็คือติดตามสภาพอากาศสภาพน้ำอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงและพื้นที่จุดเสี่ยงที่มีเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ 2. พิจารณาบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำมากกว่า95% หรือเกณฑ์ควบคุมสูงสุดนั่นเองเพื่อมิให้ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำรวมทั้งใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นแก้มลิงหน่วงน้ำและรองรับน้ำหลากนั่นเอง 3. ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงและก็ตรวจความสามารถใช้งานของอ่างเก็บน้ำอาคารบังคับน้ำและติดตามตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันบริเวณริมแม่น้ำและกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับ น้ำหลากป้องกันน้ำท่วมให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง 4. เตรียมเผชิญรับเหตุสถานน้ำหลากเตรียมความพร้อมบุคลากรทาง เครื่องจักรเครื่องมือรวมทั้งความพร้อมของระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการความพร้อมให้กับการช่วยเหลือและก็บรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้ทันที 5. ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบเตรียมพร้อมในการอพยพได้ทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ลงนามโดยนายสำเริงแสงภูวงศ์รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเลขานุการกองอำนวยการน้ำแห่งชาตินั่นเองครับผมนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอุทกภัยเรื่องเกี่ยวกับเตือนภัยในวันนี้นี่เองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคืบหน้าจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราก็ค่อยมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันอีกในครั้งต่อๆไปครับ